สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้า ดาวโจนส์รอบปกติ เวลา ตีสามจ้า วันที่เก้า เดือนสิบ เดือนตุลาคมจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้จ้า สำหรับผลดาวโจนส์ของวันที่แปดจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้ะแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปในอันนี้ก็ต้องมาสรุปผลกันก่อนเนาะ พลาดก็คือพลาดหลุดก็คือหลุดอธิบายไปตามสูตร ที่ให้ไปละกันเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่แปดจะให้ไปที่เด่น สี่ สอง วิ่งลูดจ้ะ สำหรับผลจ้า สามตัวบนคือ สี่ สอง สี่โอ้โหปังเวอร์ มาคู่เด่นเลยนอกจากคู่เด่นนอนมาเลยจ้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮามาลักลอยจ้ะอันนี้ถือว่าครบสามตัวบนเนาะว่าง่ายๆเลยเนาะจ้ะอธิบายแบบง่ายๆเลยเนาะจ้ะเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาลักลอย ลักหน่วย สำหรับสองสี่เข่าตรงๆจ้ะแต่วันเน้นผิดตัวสำหรับตัวเน้นขอโทษขออภัยหลายๆแต่เน้นผิดตัวอีก อ่ามาครบสามตัวบนจ้ะสี่สองสี่จ้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่มาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย เด่นสองวิ่งรูดสอง มา อ่าสำหรับสองตัวล่างห้าหนึ่งโอ้โห อ่าสำหรับห้าหนึ่งล่างพลาดไปจ้านี่คือผลดาวโจนส์ของวันที่แปดจะตามนี้เลยจะเข้าตัวได้แบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นอกจากหนึ่งคอมเมนต์คือ หนึ่งกำลังใจจ้า ฝากด้วยละกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรให้หรือบอสีปังให้หรือบออันนี้ก็รอรุ่นอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับวันที่แปดนี่คือ เปิดมาวันแรกถือว่าปังอยู่เนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาเนาะจะถือว่ามาตามสูตรอีกอยู่เนาะจ้ะ สำหรับวันพุธ วันที่เก้ามื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้าเวลาตีสามแนวทางของเฮาสิมาตามสูตรให้หรือบ่รอรุ่นจะจังไดก็ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะแต่แนวทางเป็นเพียงแค่ สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็ มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆไทยยังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้า แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าอ่าสำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้าดาวโจนส์รอบปกติให้ไปที่เด่น ศูนย์หก วิ่งลูดจ้า แนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดจอยถูกข้างเลยคือสีติดเบิ้ลเลขเด่นไว้ให้เนาะ เบิ้ลเลขเด่นก็คือศูนย์ศูนย์กับหกหกจ้า จับคู่ศูนย์ สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เด่นหกวิ่งรูดหกจากหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์คู่เด่น หกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้ขอเน้นไปที่หก หกเจ็ดหกเก้าจ้ะสำหรับตัวที่แอดจอยเน้นจ้ะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า สำหรับเบิ้ลเลขเด่นศูนย์ศูนย์หกหกขอเน้นไปที่เบิ้ล หกหกจ้ะ เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางดาวโจนส์รอบปกติของเฮาวันที่เก้าแนวทางของแอดจอยคือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไป เปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะแนวทางค่ะมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้ เฮงเฮงปังปังรวยรวยสวยสวยหล่อๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า